สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ มีหลวงปู่ทวดนะครับ พระของขวัญวัดห้วยมงคลนะครับ มารีวิว ได้มานานแล้วครับ ติดรถอยู่ ไม่ได้หยิบมารีวิวสักทีนะครับ ก็ถือวันนี้ก็ถือโอกาส สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ แล้วก็ เอา เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ วัดห้วยมงคลนะครับ มารีวิวด้วยนะครับ นี่นะครับ ภาพจะไม่ค่อยซูมเท่าไหร่ ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ จะให้ดูทั้ง กรอบแล้วก็ ตัวองค์นะครับ เป็นองค์เล็กๆนะครับ เราไปดู กันเลยนะครับ นี่นะครับ ดูกันชัดๆ เดี๋ยวผมจะแกะ ออกมาให้ดูนะครับ ถ่ายมือเดียว ทำงานลำบากนิดนึง นี่ก็ จะเป็นองค์พระนะครับ นั่งอยู่บนดอกบัวนะครับ นี่จะเป็นด้านข้าง ด้านฐานนะครับ ข้างหลังก็จะมี รอย ปั๊มเป็นลายนิ้วมือนะครับ เป็นลายลายนิ้วมือของ หลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นหลวงพ่อไพโรจน์นะครับ วัดห้วยมงคลนะครับ สลักไว้ข้างล่าง แล้วก็มี ปุ่ม จุดเล็กๆนะครับ จุดเล็กๆหกจุดนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ที่ได้ไปสืบประวัติมานะครับ วัดห้วยมงคล เป็นพระของขวัญนนะครับ ที่ใครไปสักการะบูชาก็จะ ได้ ติดไม้ติดมือมานะครับ ก็ ถามว่าสนนราคาแพงไหมนะครับ ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ พอได้เช่าบูชามานะครับ นี่ก็จะเป็น ข้างหน้ากรอบนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ ข้างหลังก็จะเป็นตราของวัดนะครับ วัดห้วยมงคล แล้วก็เบอร์โทร แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็น ลายเซ็นของพระอาจารย์ไพโรจน์นะครับ หลวงพ่อไพโรจน์ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด แชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากติดตามฝาก คอมเมนต์มาคอมเมนต์ ใต้คลิปไว้ได้นะครับ สอบถาม รายละเอียดเพิ่มเติมได้ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ